เมืองมานาเวเจริญขึ้นมากลายเป็นเมืองขนาดเล็ก ในตัวเมืองจึงหานาขั้นบันไดชมได้ยากอยู่สักหน่อยครับ แต่หมู่บ้านเล็กๆที่กระจายอยู่รายล้อมตัวเมืองที่มีอยู่มากมายหลายแห่ง ยังคงรักษานาขั้นบันไดและการทำนาแบบดั้งเดิมเอาไว้เป็นมรดกของภูมิปัญญา หมู่บ้านที่เราเลือกเดินทางไปชมวิถีแห่งนาขั้นบันไดคือหมู่บ้านบาตัด หมู่บ้านแห่งนี้อยู่ห่างจากมานาเวไปทางทิศตะวันออกประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรเท่านั้น แต่เส้นทางที่จะไปถึงได้นั้นก็จัดว่าหฤโหดกว่าทุกช่วงที่เราได้เดินทางผ่านมาก่อนหน้านี้ ทำให้เราต้องเปลี่ยนพาหนะมาใช้รถจี๊ปที่ดัดแปลงยกสูงในการเดินทางช่วงนี้ พร้อมกับคนขับรถท้องถิ่นผู้ชำนาญทาง เส้นทางที่รถยนต์พอจะเคลื่อนผ่านไปได้มาสิ้นสุดตรงที่จุดเรียกว่า The Saddle จากจุดนี้เราต้องเดินเท้าเลาะเลียบไปตามไหล่เขาผ่านป่าดงดิบที่เขียวชอุ่มไปราวหนึ่งชั่วโมง จึงจะถึงหมู่บ้านบาตัด เราได้คุณลอยบูการินคนท้องถิ่นชาวเผ่าอีฟูเกามาเป็นผู้นำทางให้เราในการเดินทางสู่หมู่บ้านแห่งนาขั้นบันไดครับ
You visit the whole Cordillera. It's a small uh, province, but uh, it's very wide.
Uh-huh.
And then many tribes. We have here Ifugao.
Mm-hmm.
This is now Ifugao, what the, the place that we are going.
Uh-huh. How many tribes you have in the Cordillera?
Uh, many uh, tribes, so we are seven provinces.
Seven provinces.
So that means seven tribes.
Ah.
ในที่สุดเราก็มาถึงหมู่บ้านบาตัดครับ หมู่บ้านรายล้อมไปด้วยหุบเขาสูงชัน มีพื้นที่ราบอยู่น้อยมาก บรรพบุรุษของพวกเขาจึงค้นหาวิธีการดัดแปลงสภาพแวดล้อมที่มีอยู่ ให้เหมาะสมกับการดำรงชีวิตที่อิงอาศัยอยู่กับการหาของป่า ล่าสัตว์ และการเพาะปลูก และด้วยภูมิปัญญาอันชาญฉลาด ไหล่เขาที่ลาดชัน จึงถูกแปลงเป็นพื้นที่เพาะปลูกแบบนาขั้นบันได ที่เริ่มตั้งแต่ที่ราบตีนเขาและสูงขึ้นไปจนเกือบจะถึงยอดเขา จนเราต้องแหงนมองคอตั้งบ่า การทำนาขั้นบันไดของที่นี่ปฏิบัติสืบทอดต่อกันมาเป็นเวลาร่วม สองพัน ปีแล้วครับ องค์การยูเนสโกยกย่องให้เป็นมรดกโลกในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบแปด และด้วยความอลังการของนาขั้นบันไดที่สูงเทียมฟ้า นักเดินทางบางคนถึงกับขนานนามให้ที่นี่เป็นสิ่งมหัศจรรย์จากฝีมือมนุษย์สิ่งที่แปดของโลก บางก็ตั้งฉายาให้ว่าเป็นขั้นบันไดที่ไต่ไปสู่สวงสวรรค์ ลองจินตนาการดูครับว่าชาวอีฟูเกาเมื่อ สองพัน ปีก่อน พวกเขาไม่ได้มีเครื่องมือทันสมัยเหมือนในปัจจุบัน จะมีก็เพียงจอบเสียมและสองมือเท่านั้น พวกเขาต้องทุ่มเททั้งแรงกายและแรงใจมากเพียงใด เพื่อสลักสลาลาดผาที่สูงชัน ให้กลายเป็นนาขั้นบันไดที่ยิ่งใหญ่ในอย่างที่เราเห็นกันอยู่ในทุกวันนี้ คุณลอยพาเรามาที่บ้านของคุณฟรานซิส ชาวอีฟูเกา ซึ่งอาศัยอยู่ในหมู่บ้านบาตัดมาตั้งแต่เกิด แม้ว่าวันนี้คุณฟรานซิสจะอาศัยอยู่ในบ้านไม้ที่มีรูปทรงแบบสมัยใหม่แล้ว แต่เขาและครอบครัวก็ยังเก็บรักษาบ้านพื้นเมืองของชาวอีฟูเกาเอาไว้อยู่ในสภาพดีถึงสองหลัง ตัวบ้านมีอายุเท่าไหร่ เจ้าบ้านเองก็ประมาณไม่ถูก ได้แต่บอกกับเราว่าตั้งแต่เกิดมาเขาก็อาศัยอยู่ในบ้านเก่าหลังนี้แล้ว หนึ่งในบ้านเก่าของคุณฟรานซิส ได้รับการดัดแปลงให้เป็นบ้านพักสำหรับรับรองนักเดินทางที่มาเยี่ยมชมหมู่บ้านบาตัด ค่ำคืนนี้เราจะพักค้างคืนกันที่นี่ครับ บ้านของชาวอีฟูเกานั้นหากมองแต่ไกลก็จะเห็นแต่หลังคาไม่เห็นตัวบ้าน เพราะหลังคาที่ทำจากฟางแห้งที่หนา ห้าถึงหก นิ้วนั้นจะทอดชายคาต่ำลงมามาก ทำหน้าที่เป็นฉนวนป้องกันความหนาวเย็นในหน้าหนาว และให้ความเย็นสบายแก่บ้านในหน้าร้อน ด้านในของหลังคาใช้เป็นฝาบ้านด้านข้าง จะมีแต่ฝาบ้านด้านหน้าและหลังเท่านั้นครับที่เป็นแผ่นไม้ ตัวบ้านเองก็มีขนาดเล็กนิดเดียว ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าชาวอีฟูเกาในสมัยก่อนนั้นตัวเล็กมาก บ้านหลังนี้พวกเขาสามารถอยู่กันได้ สี่ถึงห้า คนเลยล่ะครับ พวกผู้ชายในครอบครัวจะเป็นคนสร้างบ้าน ในสมัยโบราณยังไม่มีตะปูใช้ เทคนิคการต่อบ้านของชาวอีฟูเกา จึงใช้การเข้าลิ่มและผูกให้แน่นด้วยเถาวัลย์หรือเปลือกไม้ ซึ่งก็มั่นคงแข็งแรงมากๆ อย่างบ้านที่เราพักก็มีอายุอย่างน้อยๆ ไม่น่าจะต่ำกว่า หนึ่งร้อย ปี แต่ก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีมากๆทีเดียว
So usually in the old way, they cook over here.
Yeah, we cook, we cook it here. Uh, during uh, time for sleeping,
Mm-hmm.
we can uh, uh, put a mat here, and after we can sleep.
Mm-hmm. Uh-huh.
And in the four o'clock, in the very early in the morning, we can wake up
Mm-hmm.
and we can cook it also here.
Mm-hmm.
And uh, cook for the food of the chicken
Mm-hmm.
and the pigs, because before we have our every family have a pigs,
Uh,
but outside also, below this house.
ah, we can we can cook under this under this house also.
Yeah, because it's, it's to, uh,
Ah.
and this uh, part here, this is for putting uh, rice stock,
Uh,
and that is the rice granary. Uh, that is the rice uh, jar.
uh-huh. Mm-hmm. So the reason that you put the rice above the stove because of the smoke will keep all the insects away from the rice?
No, to dry it,
No? Or to dry it.
because you can have a cook here, and uh, you can dry some uh, rice here. But
And corn also?
corn and, and uh, potato,
Ah.
kamote, and the others, because we have too much rice, we put it up there,
Uh-huh.
the rice stock room,
Mm-hmm.
store room.
Mm.
Yeah, and this is the rice.
Whoa. Oh, that's a lot.
Yeah, put it here,
Uh-huh.
something like this. Put it here
Mm-hmm.
and remove the handle and pound it.
Ah.
Yeah. And this is the rice basket.
Uh-huh.
We, the family, they take the food here and put it here.
Ah, and eat in there.
And uh, six people will eat.
Ah, okay.
But, uh,
So when you were a children, when you were a child,
yes,
you used to eat in this this basket?
yeah, this one, this one, this one.
Ah.
And we are using all the tribes.
Mm-hmm.
Yeah.
So is this the house that you were born? This this house?
Yes, I was born here.
Or you were born in here, right here?
In here, right here. And this is the new one.
สิ่งหนึ่งที่ชวนให้เรานึกถึงบ้านไทยในสมัยก่อน ก็คือบ้านของชาวอีฟูเกา ก็เป็นบ้านยกใต้ถุนสูงเช่นกัน สาเหตุไม่ใช่เอาไว้หนีน้ำท่วมหรอกนะครับ แต่เพราะว่าชาวอีฟูเกาจะใช้บ้านของตัวเองเป็นยุ้งฉาง เก็บข้าวเปลือกไปในตัว เหมือนอย่างที่คุณฟรานซิสได้ชี้ให้เราดูบ้านที่ยกใต้ถุนสูงนี้ก็เพื่อกันหนูและสัตว์ต่างๆ ที่จะเข้ามากัดแทะเมล็ดข้าว ชาวอีฟูเกาจะทำแป้นไม้อันใหญ่สวมเอาไว้ที่ปลายเสา เพื่อเป็นการป้องกันเจ้าหนูเจ้าเล่ห์ที่อาจจะไต่เสาบ้านขึ้นมาจากพื้นดินอีกชั้นหนึ่ง